สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยสามสิบสอง สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ วันนี้โอ้โหเช้าๆวันเสาร์แบบนี้ผมไม่อยากจะบอกเลยว่าพระเยอะมาก พระเยอะมากและราคาถูกมากพี่ๆลองดูนะครับพี่ อย่างนี้เลยพี่พระเยอะพอสมควรเลยนะพี่เนาะ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจครับพี่ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ วันนี้พระเยอะพอสมควรเลย น้องจะไปไวให้นิดนึงนะพี่เนาะ เพื่อกระชับเวลาไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับยามเช้าๆวันเสาร์ของพี่แบบนี้ ลองดูครับพี่ เอามาแบ่งปันพี่ๆจริงๆ เอามาแบ่งปันราคาถูกๆพี่ๆลองดู เอ้า ก่อนจะไปเริ่มรับชมครับพี่ ต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะพี่น้องที่เข้ามาอุดหนุนน้อง แล้วก็ยังเข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วย ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆด้วยจริงๆนะพี่เนาะ เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มต้นรายการแรกที่นี่เลยครับพี่ พระล่วงยืน โอ้โห หลังล่องแบบนี้พี่ๆลองดู พระล่วงยืนหลังล่องแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่ สวยๆเก่าๆครับพี่ เนื้อออกแก่เงิน เนื้อออกแก่เงิน เนื้อออกออกเงินเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูนี่เลย ออกเงินเก่าๆสวยมากๆครับพี่ดู โอ้โหดูนี่ดู ร่องรอยแบบนี้พี่ๆลองดู เออน่าจะเป็นชินเงินนะพี่น้องแบบนี้ใช่ไหมพี่ น่าจะเป็นชินเงินนะผมดูอย่างนี้ ลองดูแล้วกันพี่ หรือว่าชินตะกั่วแก่เงินสำริดแก่เงิน อะไรอะไรทำนองนี้พี่ลองดูเนาะ เนื้อหาประมาณประมาณนี้เลยพี่ลองดูอย่างนี้ ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ พระล่วงยืน สวยๆคลาสสิกดีครับพี่ เก่าๆ อันนี้เนื้อเนี่ยน้องไม่มั่นใจว่าจะเป็นสำริดแก่เงินหรือเปล่าเนาะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่หลังล่องสวยๆแบบนี้คลาสสิกมาก เนื้อหาคลาสสิกมากแบบนี้ ถ้าพี่ชอบจัดไปเอา สี่ร้อย บาท เปิดประเดิมรายการแรกเอา สี่ร้อย บาทเท่านั้นครับพี่ รายการต่อมาผมบอกได้เลยว่า โอ้โหดูนี่เลยแล้วกันพี่ นี่เลยแล้วกันพี่แบบนี้ พระกริ่ง พระกริ่งแบบนี้พี่ๆลองดู โอ้โหชอบกันไหมครับพี่แบบนี้ นี่ และถ้าพี่ยังไม่รู้ที่จัดไปนี่แหละพี่ หลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง สวยๆครับพี่ สวยงามจริงๆ กิ่งดังฟังชัดพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ กริ่งดังฟังชัดแบบนี้สวยงามมาก พระกริ่งเก่าๆสวยงามดีหลวงปู่ทิมครับพี่ สวยจริงๆพี่ สวยๆแบบนี้นี่เลย นี่ประดับฐานแบบนี้เลยครับพี่ ประดับฐานแบบนี้สวยงามนะพี่เนาะ สวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะถ้าพี่ชอบจัดไปสวยงามดีแบบนี้พระกริ่งหลวงปู่ทิมพี่ๆลองดูโอ้โหสวยงามมากครับพี่เนื้อหาสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อหาสวยๆแบบนี้ใต้ฐานนี่พี่เลยครับพี่เป็นฐานแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทิมอิสริโกมียันห้าแล้วก็เขียนว่าวัดละหารไร่จังหวัดระยองแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบจัดไปพี่เอาหกร้อยบาท กริ่งปู่ทิมเอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาผมบอกได้เลยว่าโอ้โหอันเนี้ยพี่เนี่ยอันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าสุดยอดสุดยอดจริงๆอันนี้สวยมากพี่ๆลองดูนี่เลยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้อันนี้เนื้ออะไรเนี่ยเนื้อเนื้อทองระฆังหรือเนื้ออะไรสักอย่างนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามมากๆเลยครับพี่เตารีดหลวงพ่อพรหมพี่ๆลองดูหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยหน้าตาคมชัดตัวยันคมๆอันนี้เขาสะท้อนแสงนะพี่เนาะอันนี้เขาสะท้อนแสงพี่เนี่ย สีจริงๆจะออกประมาณอย่างนี้ครับพี่เวลาลงกล้องแล้วเขาสะท้อนเข้ากล้องพี่ลองดูแบบนี้ยันคมชัดดีนะพี่เนาะตัวยันคมชัดดีเขียนเลยชัดเจนพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้โอ้โหสวยงามมาก พี่พี่ลองดูสวยงามจริงๆพี่ดูด้านหลังแบบนี้เลยโอ้โหอย่างเงี้ยสวยงามจริงๆพี่เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อทองระฆังนะน้องน้องไม่มั่นใจเหมือนกันแต่น่าจะใช่พี่ๆลองดูแบบนี้เอาพี่ลองดูถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพี่สวยงามมากๆเหรียญเตารีดหลวงพ่อพรหมแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ตัวยันคมชัดเลยนี่เลยโอ้โหเสียดายลงกล้องแล้วเขาสะท้อนนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามจริงๆพี่เอาหกร้อยบาท เตารีดพ่อผมเอาหกร้อยบาทครับพี่ลองดูถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยนี่หลวงปู่ทวดสวยงามนี่พี่สวยจริงๆนี่หลังตัวหนังสือแบบนี้พี่ๆลองดูคลาสสิกดีนะพี่เนาะได้ความคลาสสิกดีครับพี่แบบนี้หลวงปู่ทวดเก่าๆสวยงามดีเขาเลี่ยมอยู่ในอย่างอยู่ในกรอบแบบนี้เลยครับพี่ลองดู นี่รายละเอียดถือว่ายังดูสวยงามดีนะพี่เนาะติดเขาเรียกติดเลยติดคราบเหงื่อติดอะไรอย่างเงี้ยมานิดนึงพระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วพี่อย่างนี้เก็บรักษาไว้ไม่ค่อยดีแบบนี้แต่ว่ายังดูสวยงามดี อ่าดูคลาสสิกดีนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หลังตัวหนังสือพี่ๆลองดูหลังตัวหนังสือแบบนี้เลยโอ้โหคลาสสิกมากครับพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่เนาะสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท ปู่ทวดเลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยครับไม่แพงเนาะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงลองดูครับพี่และรายการต่อมาผมบอกได้เลยว่าอันเนี้ยสุดยอดของความคลาสสิกได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหอ่ะลองดูอ่ะพี่ๆลองคิดว่าพี่ๆคิดว่าเป็นอะไรนี่ให้พี่ถ่ายเล่นกันก่อนเอาลองดูนะพี่น้องแบบเนี้ยนี่พี่ลองดูนี่ ตลับสีผึ้ง ตลับสีผึ้งข้างในบรรจุเป็นอ่าหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าแล้วก็มีปกสองปกปู่ศุขสองข้างแบบนี้สวยงามมากครับพี่แล้วยังมีสีผึ้งบรรจุอยู่นะพี่เนาะเนี่ยฝาเขาฉลุสวยมากเลยพี่เป็นงานฝีมือสวยงามจริงๆพี่นี่ได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยสวยงามจริงๆพี่นี่ดู เนี่ยมีสีผึ้งแล้วพี่เนาะบรรจุอยู่ในตลับแบบนี้สวยจริงๆพี่เนี่ยมีฝาปิดสวยงามจริงๆแบบนี้เลยพี่มีปู่ศุขประภามณฑลข้างรัศมีแล้วก็มีปกปู่ศุขสองข้างแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ผมว่า เอาราคาที่ผมบอกไปเนี่ยผมว่าไม่แพงนะพี่เนาะเพราะว่าดูดูดิเนี่ยพี่วัสดุในการเก็บกระปุกอย่างเงี้ยผมว่าไม่ใช่ถูกแล้วนะพี่อย่างนี้ถือว่าแพงเลยแล้วกันเนาะพี่เนาะแล้วแบบเป็นงานฉลุสวยจริงๆพี่แบบนี้เอาเก้าร้อยบาท ผมว่าแค่ค่ากระปุกเนี่ยคุ้มแล้วนะพี่แค่ค่ากระปุกทองเหลืองเนี่ยผมว่าก็คุ้มแล้วนะพี่เนาะแบบเนี้ยพี่ลองดูอันนี้ไม่รู้ทองเหลืองหรือทองผสมหรืออะไรอย่างงี้เนาะพี่เนาะแบบเนี้ยสวยงามดีพี่อย่างเงี้ยแค่แค่ค่ากระปุกเอาไปเลี่ยมฉลุเนี่ยเอาไปแค่เลื่อยฉลุเนี่ยผมว่าเก้าร้อยก็เกินแล้วพี่อย่างงี้ลองดูถ้าพี่ชอบจะไปเอาเก้าร้อยบาทครับพี่เนาะลองดูครับพี่อ้าวรายการต่อมาเป็นพระปากน้ำพระปากน้ำไม่ทราบที่ครับพี่พระผงปากน้ำเก่าๆสวยงามดีหลังยันลึกๆแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามพี่ๆลองดูครับพี่เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูอื้อหือดูเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยพี่ลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆพี่สวยๆพี่ๆลองดูนี่เลยปากน้ำสวยๆแบบนี้เอ๊ะทำไมไม่ค่อยคม นี่เลยพี่ปากน้ำสวยๆพี่ๆลองดูนี่อันนี้ไม่ทราบรุ่นนะพี่เนาะหลังยันยังดูคมชัดดีครับพี่สวยงามจริงๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาท อ้าวปากน้ำครับพี่ไม่ทราบรุ่นเอาไปสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูเขามีการปิดทองนะพี่เนาะลงรักปิดทองมาสวยงามดีครับพี่ลงรักปิดทองมาสวยงามดีเก่าๆอย่างนี้เลยพี่ดูโอ้โหดูเนื้อหาด้านหลังเขาก็ปิดลงรักปิดทองมาแบบนี้สวยงามมากครับพี่ลองดูอย่างนี้เลย คลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูนี่คลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูเลยสวยงามมากๆครับพี่ลองดูเลยเนาะอย่างนี้ครับพี่ดูเนื้อหาก่อนนี่เลย เนื้อเก่าปึกเนื้อเก่าปึกพี่ๆลองดูเนื้อเก่าๆแบบนี้โดนใจพี่ไหมครับเนื้อเก่าๆแบบนี้โดนใจพี่ๆหรือเปล่าครับโอ้โหดู ดูเนื้อหาจี๊ดจ๊าดพี่ๆลองดูเก่าๆสวยๆแบบนี้ เนี่ยพี่ลองดูด้านข้างแบบนี้โอ้โหผมว่าอย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆหลายท่านแน่นอนนะพี่เนาะเก่าดีพี่เก่าดีแบบนี้เลยครับพี่ได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยสวยงามดีเก่าๆลงรักปิดทอง เก่ามากพี่ๆลองดูแบบนี้เอาให้ชอบเอาให้ใช่แล้วพี่จัดไปอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท พระสมเด็จเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนางพญาองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสวยจริงๆพี่สวยจริงๆแล้วหนา ตัดเฉียงตามตำราเลยพี่ตัดด้วยตอกเฉียงเฉียงพี่ๆลองดูสวยงามคลาสสิกมากๆครับพี่นางพญาเข่าโค้ง นางพญาเข่าโค้งพิษณุโลกแบบนี้สวยงามเนื้อหาแบบนี้พี่ๆลองดูแร่ลอยสวยงามมากข้างในจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่ขี้ยุงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะสวยจริงๆพี่เก่าๆคลาสสิกดีครับพี่แม่ดูอย่างนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูนี่ดูโอ้โหแร่ลอยเม็ดกรวดเม็ดหินเม็ดทรายแบบนี้สวยงามจริงๆพี่แล้วผมชอบจริงๆเลยรอยตัดเฉียงแบบนี้คลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ด้านหลังแบบนี้เลยโอ้โหดูสวยงามจริงๆพี่ด้านหน้าด้านหลังสวยงามจริงๆแล้วบอกได้เลยว่าราคาเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเหมือนกันเอาไปเลยพี่จัดไปเอาสี่ร้อยบาท นางพญาพิษณุโลกเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่ลีลาโอ้โหลีลาอีกแล้วพี่ๆบอกว่าไม่พอมีเท่าไหร่ก็ไม่พอพี่ๆบอกว่ามีอีกไหมเอ้าจัดไปพี่วันนี้เอามาแบ่งปันอีกหนึ่งองค์พระลีลาเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีครับพี่ลีลาเม็ดขนุนเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูเนื้อดินแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆเนาะพี่เนาะแบบนี้คลาสสิกมากๆครับพี่สวยๆคลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูโอ้โหดูนี่คลาสสิกลงตัวแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่อย่างนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆเราดูเนื้อหาพี่ดูดูเนื้อหาแบบเนี้ยโอ้โหสุดยอดของความคลาสสิกครับพี่ลีลาอย่างนี้เอาสามร้อยบาท เอามาแบ่งปันแค่สามร้อยพี่ๆถึงบอกว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกไอ้น้องเอาสามร้อยเนี่ยจัดมาเลยเอาอย่างนั้นเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าชอบจัดไปพี่ไม่แพงเอามาแบ่งปันทุกรายการเลยครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่หลวงพ่อปานทรงครุฑนะพี่เนาะสวยงามดีมีผงแล้วพี่อุดผงเรียบร้อยเห็นชัดเจนพี่เนี่ยอุดผงชัดเจนนะพี่เนาะไม่มีหรอกที่จะรั่วหรืออะไรเงี้ยนะพี่เนาะเนี่ยพี่มีมีผงอยู่พี่มีผงอยู่นะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดี พ่อปานทรงครุฑสวยๆพ่อปานทรงครุฑสวยๆเลี่ยมคลาสสิกครับพี่ตรงนี้เขามีกระเทาะนิดๆนะพี่น้องมีรอยลานนิดๆตรงนี้ครับพี่ลองดูนะนี่น้องบอกให้ชัดเจนเลยตรงนี้มีมีรอยลานรอยกระเทาะนิดหน่อยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่เลี่ยมอยู่ในกรอบเรียบร้อยพี่ๆลองดูอย่างนี้คลาสสิกมากครับพี่แล้วดูการเลี่ยมอย่างเงี้ยโอ้โหดูอันนี้หลอกกันไม่ได้เลยพี่เลี่ยมเก่าแท้เลี่ยมเก่าแท้พี่ๆลองดูนี่ดูดูพลาสติกครับพี่พลาสติกเขาแบบ แบบเก่ากึกเลยพี่ดูอย่างเงี้ยได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยเนี่ยเห็นผงไหมพี่เห็นผงไหมครับนี่ เห็นมวลสารไหมครับพี่อย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะด้านหลังสวยๆแบบนี้ด้านหลังสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูคลาสสิกมากครับพี่คลาสสิกมากๆเลยแบบนี้เนาะพี่เนาะทรงครุฑเอาสามร้อยบาท พ่อปานทรงครุฑเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาอันเนี้ยน้องดูแล้วเนี่ยพี่เป็นอ่าเป็นพระนางพญาแหละพี่เป็นนางพญาแต่ไม่ทราบเกจิอันนี้น่าจะเป็นเกจิจัดสร้างเนาะพี่เนาะเป็นเนื้อดินเก่าๆสวยดีพี่นี่ นางพญาเนื้อดินอันนี้น่าจะเป็นเกจิจัดสร้างแต่น้องไม่ทราบที่อ่าคุณลุงเขาบอกว่าเป็นพ่อนุ่มพ่อนุ่มวัดนางในเป็นอ่าเขาบอกว่าเป็น นางพิมพ์เล็กนางพิมพ์เล็กพ่อนุ่มเขาว่าอย่างนั้นเนาะพี่เนาะแต่ว่าน้องเนี่ยไม่มีข้อมูลน้องก็เลยบอกได้แค่ว่าเป็นนางเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กเหมือนกันใช่พี่เป็นดูว่าเป็นพิมพ์เล็กแต่ว่าไม่ทราบเกจิเป็นเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีครับพี่อันนี้ไม่ทราบเกจิเพราะว่าอันนี้ดูท่าแล้วจะเป็นเกจิจัดสร้างครับพี่อันนี้จะเป็นเกจิจัดสร้างนะพี่เนาะแบบนี้นางแบบนี้ครับพี่เจ้าของเดิมว่าเป็นพ่อนุ่มเนาะแต่น้องขอไม่ไม่ฟันธงแล้วกันพี่แบบนี้นางพิมพ์เล็กสวยๆแบบนี้เป็นพระเกจิจัดสร้างไม่ทราบเกจิเนาะพี่เนาะเอาสองร้อยบาท นางพญาไม่ทราบเกจิเอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการแบ่งปันตลอดเลยเนาะพี่เนาะอันไหนทราบบอกทราบอันไหนไม่ทราบน้องต้องขออภัยแต่ก็แจ้งไว้ก่อนว่าไม่ทราบจริงๆพี่รายการต่อมาเป็นพ่อไป จอบพ่อไปเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้โอ้โหผมว่าโดนใจพี่ๆแน่ๆเลยองค์นี้เนาะพี่เนาะแล้วดูรอยรอยโลหะแบบนี้พี่รอยไหลโลหะแบบนี้รอยเนอะๆแบบนี้ผมว่าพี่ๆบอกว่าโอ้โหปิดมาให้ไวเลยดีกว่านะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่จอบพ่อไปสวยจริงๆพี่โลหะแบบคลาสสิกโดนใจเนี่ยมากๆเลยพี่ลองดูนี่เอาให้ดูก่อนให้ดูก่อนนี่ก่อนให้ดูภาพก่อนเลยบรรยายด้วยภาพไปก่อนนะพี่เนาะสวยงามจริงๆพี่ดูนี่เลยครับพี่ร่องรอยความเก่าเห็นชัดเจนแบบนี้เลยครับพี่ร่องรอยโลหะกระแสโลหะสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามมากๆครับพี่สวยงามมากๆครับพี่ดูสวยงามจริงๆครับพี่แบบนี้ด้านหลังล่ะนี่เลยพี่โอ้โหดูเนี่ยครับพี่ดูอืมโลหะแบบนี้โลหะแบบนี้พี่ๆบอกว่าโอ้โหโดนใจมากๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่ <coughs> อ่าจอบพ่อไปเก่าๆสวยงามดีโลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่แบบนี้เอาสามร้อยบาท จอบพ่อไปเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอามาแบ่งปันอยู่แล้วไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาโอ้โหพี่ๆบอกว่ามีไหมมีไหมเพราะช่วงนี้พ่อเงินมากันอีกแล้วกระแสพ่อเงินมาอีกแล้วพี่ๆลองดูอันนี้เป็นใบพุทรานะพี่เนาะใบพุทราแบบนี้สวยงามดีครับพี่ใบพุทราพ่อเงินสวยงามดีจริงๆครับพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดู คลาสสิกมากพี่ๆลองดูคลาสสิกจริงๆพี่ดูนี่เลยโอ้โหดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่ใบพุทราพ่อเงินสวยๆเก่าๆคลาสสิกมากๆครับพี่อย่างนี้เลยได้มาบ้านๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยอันนี้ผมบอกได้เลยนะว่าได้มาเซตเดียวกันเลยครับพี่เดี๋ยวให้ดูเซตไหนเนาะพี่เนาะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นเซตไหนที่มาได้มาพร้อมกันเลยพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินใบพุทราวัดห้วยเขนพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้จี๊ดจ๊าดจัดจ้านจริงๆพี่ลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เก่าๆอันนี้เก่าจริงเอาสามร้อยบาท ใบพุทราพ่อเงินเต่าแล้วก็พิมพ์ขี้ตานี่ผมได้มาบ้านเดียวกันเลยพี่ผมได้มาบ้านเดียวกันเลยนี่เลยครับพี่นี่เลยเนาะอย่างเงี้ยได้มาบ้านเดียวกันพี่ๆลองดูอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไปทีละรายการครับพี่เอาใบพุทราเอาสามร้อยแล้วกันนะพี่เนาะรายการต่อมาเต่าเต่า เต่าองค์เนี้ยเต่าตัวเนี้ยพี่ลองดูก่อนผมให้พี่ดูก่อนให้พี่ๆค่อยๆพิจารณาดูก่อนผมบอกได้เลยว่าเนื้ออย่างเงี้ยครับพี่เนื้ออย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าจี๊ดจริงๆพี่จี๊ดจริงๆพี่ๆลองดูเก่าจี๊ดบึกบักพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้โอ้โห สะใจพี่ๆไหมครับพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้สะใจพี่ๆไหมครับแบบนี้เลยพี่สวยจริงๆพี่เนื้อแบบนี้สวยจริงๆเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยสวยงามมากครับพี่ดูดูดูอย่างเงี้ยโอ้โหอดใจไม่ไหวเลยพี่อย่างนี้อดใจไม่ไหวเลยพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้เก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดู โหอย่างนี้เลยพี่ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีครับพี่เต่าพ่อเงินสวยมากๆองค์นี้ผมบอกเลยเลยว่าสวยจริงๆพี่อย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเต่าพ่อเงินเอาห้าร้อยบาท เต่าพ่อเงินองค์นี้เอาห้าร้อยบาทใหญ่สวยไม่ต้องห่วงเลยพี่ใหญ่สวยเนื้อนี่แบบจัดจ้านพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามจริงๆเนาะพี่เนาะรายการต่อมานี่เบรกไว้สักหนึ่งรายการ เบรกสายพ่อเงินสักหนึ่งรายการด้วยนี่เลยครับพี่อ่าเป็นนาคปกนะพี่เนาะเหรียญหล่อห้าเหลี่ยมนาคปกครับพี่อันนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเจ้าคุณศรีสนนะพี่เนาะแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยพี่ดูพระหล่อห้าเหลี่ยมแบบนี้น่าจะใช่แต่ว่าสุทัศน์แน่ๆนะพี่เนาะหล่อเก่าๆสวยงามดีแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้เนื้อหาโลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหแค่เห็นตรงนี้ผมนี่แบบใจละลายแล้วพี่สวยจริงๆพี่พี่ๆที่ชอบสายพระเก่าพระหล่อพี่ๆบอกว่าอย่างนี้เป็นไงพี่โอ้โหอย่างนี้โดนใจเลยพี่กระแทกใจเลยนะพี่เนาะแบบนี้เนี่ยพี่รอยตะไบแบบนี้อื้อหือรอยตะไบก็คลาสสิกครับพี่รอยเก็บตะไบก็คลาสสิกพี่ๆดิ้นไม่หลุดเลยอย่างนี้นะพี่เนาะรอยเก็บตะไบก็คลาสสิกดีพี่ๆลองดูด้านหน้าด้านหน้าก็สวยครับพี่พระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูโอ้โหดูดูเนื้อหาเลยพี่เนื้อแบบเนี้ยดิ้นไม่ออกเลยนะพี่เนาะเก่าปึ๊ดเลยพี่เก่าแบบสุดใจไปเลยพี่อย่างนี้โอ้โหดูวันนี้มีแต่พระเก่าๆสวยจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้โลหะเก่าๆสวยงามมากพี่ๆลองดูครับพี่โลหะเก่าๆมันๆแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบถ้าพี่ใช่พี่จัดไปนะพี่เนาะอ่านาคปกวันนาคปกเหรียญหล่อนาคปกแบบนี้ครับพี่วัดสุทัศน์เอาสี่ร้อยบาท นาคปกวัดสุทัศน์เอาสี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยพี่รายการต่อมาเป็นพิมพ์ขี้ตาพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินพี่ๆลองดูเนื้อหาก็ถือว่าเก่าถือว่าโหดจัดพอสมควรเลยละพี่องค์นี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูอย่างนี้ครับพี่หล่อชาวบ้านเก่าดีจังเลยพี่หล่อชาวบ้านเทคโนโลยีการหล่อแบบหล่อชาวบ้านเลยพี่ภูมิปัญญาท้องถิ่นพี่ๆลองดูหล่อได้สภาพนี้ถือว่าสุดยอดแล้วพี่มีสร้อยสังวาลสวยงามจริงๆพี่มีสร้อยสังวาลสวยๆพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่นี่รอยเก็บตะไบตรงนี้เขาน่าจะโลหะเกินออกมาเยอะเลยนะพี่เนาะเขามีรอยเก็บตะไบอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่เนื้อหาโลหะแบบนี้คลาสสิกสุดๆครับพี่ดูโอ้โหดูพิมพ์ขี้ตาสวยๆแบบนี้โดนใจพี่ๆบ้างไหมครับพี่โดนใจพี่ๆบ้างไหมครับพี่ดูข้างบนพุนแบบนี้ครับพี่ดูนี่เลยตามสไตล์การหล่อหล่อเก่าหล่อโบราณหล่อชาวบ้านพี่ๆลองดูอย่างนี้คลาสสิกมากครับพี่คลาสสิกจริงๆพี่ๆลองดูได้มาแบบนี้เลยพี่ได้มาแบบนี้เลยสวยงามมากๆพี่ได้มาแบบนี้เลยสวยงามจริงๆพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้แล้วพี่ลองดูใต้ฐานนี่เลยโอ้โหเดือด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 แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามจริงๆสวยงามมากครับพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะพิมพ์ขี้ตาแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ รายการต่อมาเป็นจอบโอ้อันนี้หลวงพ่อเงินเพียบเลยนะหลวงพ่อเงินเพียบเลยพี่วันนี้หลวงพ่อเงินได้มาเยอะเลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่และพี่ๆที่ตามหาเหรียญเสมานะเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายๆวันนี้เดี๋ยวน้องไปดูให้เดี๋ยวน้องไปดูให้ครับพี่ว่ายังมีอีกหรือเปล่านะพี่เนาะไม่รู้ว่าคุณลุงยังเหลืออยู่หรือเปล่าอันนี้จอบใหญ่สวยดีเหมือนกันพี่แล้วบอกได้เลยว่าโลหะนี่แบบอื้อหือดู สะใจครับพี่โลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสะใจวันนี้เก่าจัดเก่าจัดพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่เนื้อหาแบบนี้พี่ๆลองดูชอบกันไหมครับเนื้อหาแบบนี้พี่ชอบไหมครับพี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่น้องมีจอบไม่มีจนพี่ๆจัดไปเลยและชื่อดีด้วยหลวงพ่อเงินโอ้โหดูมีจอบไม่มีจนหลวงพ่อเงินอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามจริงๆพี่เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่เก่าๆสวยๆจริงๆพี่ดูองค์นี้สวยมากเลยครับพี่นี่หูปิ้นๆแบบนี้คลาสสิกจริงๆแบบนี้เลยครับพี่สวยๆคลาสสิกมากครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่เอาห้าร้อยบาท จอบพ่อเงินเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยรายการต่อมาอุ๊ยใกล้จะหมดแล้วนี่นาแป๊บเดียวใกล้จะหมดแล้วพี่รายการต่อมาเป็นชินราชเหรียญเออเป็นพระหล่อนะพี่เนาะพระหล่อชินราชแบบนี้ครับพี่สวยงามดีพี่ๆลองดูนี่คลาสสิกมากครับพี่มีต่อโค้ดด้วยนะมีต่อโค้ดธรรมจักรกับโค้ดอ่าอกเรานะพี่เนาะสวยงามดีโอ้ต่อออกตกเราเอ้ยตอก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 เราเบิ้ลเลยใช่ไหมพี่เนี่ยดูสิ ใช่ไหมตอกเบิ้ลหรือเปล่าน่าจะเบิ้ลนะดูท่าแล้วพี่ๆลองดูครับพี่อย่างเงี้ยคลาสสิกดีครับพี่พระหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่ผมชอบจริงๆเลยช่วงนี้อินกับพระหล่อมากๆครับพี่ยิ่งดูยิ่งชอบนะพี่น้องยิ่งศึกษายิ่งแบบโอ้โหดูแบบ เขาคลาสสิกอะพี่คลาสสิกอยู่ในตัวเลยนะพี่น้องแบบเนี้ยมีอะไรให้ดูได้ทั้งวันเลยพี่อย่างนี้นะพี่น้องแบบนี้เลยครับพี่นี่เลยโอ้โหดูหล่อได้สวยงามมากครับพี่หล่อได้สวยงามมากคล้ายๆชินราชอินโดจีนละพี่คล้ายๆอินชินราชอินโดจีนนะพี่เนาะแต่นี้ผมไม่มั่นใจนะว่าใช่หรือเปล่าพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะอย่างนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่สวยๆอย่างนี้ครับพี่ผมไม่มั่นใจว่าใช่อินโดจีนหรือเปล่านะพี่เนาะแบบนี้แต่ผมดูว่าคล้ายนะผมดูว่าคล้ายอินโดจีนแต่ไม่มั่นใจว่าจะใช่หรือเปล่านะพี่เนาะลองดูแล้วกันครับพี่อย่างนี้เลยเป็นพระหล่อเก่าๆเหมือนกันแต่ไม่รู้จะถึงยุคอินโดจีนหรือเปล่านะพี่เนาะหรือว่าปีสองพันห้าร้อยประมาณนั้นนะพี่เนาะลองดูแล้วกันพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าชอบจัดไปเรียงมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยอย่างนี้ถ้าถ้าพี่ๆชอบนะจัดไปเลยพี่สวยงามจริงๆพี่เหรียญพระหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้แล้วดูใต้ฐานมีการต่อโค้ดนะพี่ต่อโค้ดทำมาจากหนึ่งตัวนะพี่เนาะแล้วก็ต่อโค้ดอ่าอกเราอย่างนี้สวยงามดีต่อโค้ดเหมือนอินโดจีนเลยพี่แบบนี้ถ้าชอบพี่จัดไปเอาสี่ร้อยบาท ชินราชหล่อเก่าๆสวยงามดีเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูรายการต่อมาโอ้วันนี้มีพระเหรียญน้อยเลยพี่ต้องกราบขออภัยพี่ๆสายพระเหรียญด้วยนะพี่เนาะหาพระเหรียญยากมากๆเลยช่วงนี้พี่ลองดูแบบนี้อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพี่ๆลองดูครับพี่เสมาปู่โต๊ะหลังยันตรีสวยงามมาก พระหาง่ายพี่แต่ถ้าหาสวยๆจะหายากนิดนึงเนาะพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่นี่เลยสวยๆแบบนี้เนาะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงรายละเอียดริ้วจีวรคมๆครับพี่เขียนชัดเจนปู่โต๊ะแบบนี้วัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีกรุงเทพมหานครเสมาคมชัดดีพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามหน้าตาติดคมชัดดีเนาะพี่เนาะแบบนี้หลังยันตรีสวยจริงๆพี่หลังยันตรีสวยจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามมากเลยพี่นี่เลยครับพี่สวยงามจริงๆเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่สองห้าหนึ่งเจ็ดพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสี่ร้อยบาท ปู่โต๊ะยันตรีเอาสี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่ง rare item ที่หาค่อนข้างยากหาได้ยากพอสมควรเลยครับพี่อันนี้อันเนี้ยเขาเขาเก็บเก่าเก็บนะพี่เนาะ เขาเก่าเก็บครับพี่แหวนเพชรกับพ่อทบ แหวนเพชรกับพ่อทบลงลงยาลายธงชาติพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหดูสวยงามครับพี่นี่ดูขออนุญาตนะพี่เนาะขออนุญาตใส่เป็นบุญหน่อยขออนุญาตใส่เป็นบุญนิดนึงนี่สวยงามพี่ๆลองดูครับพี่แหวนเพชรกับพ่อทบเนาะพี่เนาะสวยงามนานๆจะเจอที่พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ที่เขาบอกเพชรกับเพราะว่าเวลาเนี่ยเขาเขาจะกลับหน้ากลับหลังแบบนี้นะพี่เนาะนี่เลยครับพี่นี่เป็นยันแบบนี้ครับพี่เป็นยันแบบนี้นี่เลยสวยงามดีครับพี่หลวงพ่อทบแหวนหลวงพ่อทบอันนี้ผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆได้มาบ้านๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่อ่าเวลาเขาเอาไปเลี่ยมเขาอาจจะเลี่ยมประมาณนี้นะพี่เนาะเลี่ยมแบบนี้สวยงามดีพี่นี่นี่เลี่ยมคอแบบนี้สวยงามมากครับพี่เพราะว่าผมว่าถ้าเอาเอาไปใส่นิ้วเนี่ยโอ้โหดูผมว่าจะทำให้พระสึกไปเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เพชรบูรณ์นี่เลยครับพี่ลงยาธงชาติสวยๆแบบนี้คลาสสิกมากๆครับพี่หลังยันแบบนี้เลยพี่หลังยันแบบนี้เลยน้องได้มาแบบนี้เลยครับพี่หิ่งๆบ้านๆสวยงามจริงๆพี่เก่ากึกแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไป หกร้อยบาท แหวนเพชรกับพ่อทบแบบนี้เอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีพี่สวยงามดีเอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอารายการต่อมาเป็นเหรียญเพชรกับอันนี้เป็นเหรียญเพชรกับหลวงปู่แพ้วพี่ๆลองดูเหรียญเพชรกับหลวงปู่แพ้วปาวโลแบบนี้สวยงามดีครับพี่วัดล้างหมันสวยๆแบบนี้ผิวออกแดงๆส้มๆสวยๆพี่ๆลองดูต่อโค้ดชัดเจนพี่ๆลองดูครับพี่นี่ต่อโค้ดชัดเจนนะพี่เนาะหน้าตาหลวงพ่อแม่ตรงนี้ติดจมูกไปนิดเดียวติดจมูกไปนิดเดียวพี่ๆลองดูหลวงปู่แพ้วปาวโลแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันละพี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์น่ารักดีนะพี่เนาะต่อโค้ดเป็นไงพี่คมชัดพอใจพี่ๆไหมครับพี่คมคมชัดๆตรงนี้จมูกเขามีติดตรงนี้นิดนึงนะพี่เนาะแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องลงราคาให้เดี๋ยวน้องลงราคาให้พี่ๆไม่ต้องกลัวนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่เหรียญสวยๆถือว่าผิวยังดูสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเดี๋ยวขออภัยพี่ปิดเสียงแป๊บนึงเดี๋ยวน้องโทรกลับนะครับเอาอย่างนี้ครับพี่หลวงปู่แพ้วปาวโลนะพี่เนาะสวยงามดีส้มๆแดงๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท ปู่แพ้วเอาสามร้อยบาทพอพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาทพอครับพี่รายการก่อนสุดท้ายเออไม่ใช่รายรายการก่อนจะหมดแถวที่แถวสุดท้ายครับพี่ลองดูอันนี้มันเป็นรูปรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามแบบนี้สวยงามดีครับพี่อันนี้เขาน่าจะอ๋อปีหกสองชัดเจนออกแต่ผมไม่ออกไม่ไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะพี่เนาะเป็นอ่า สวยงามดีแบบนี้ครับพี่หลังริ้วจีวรแบบนี้ครับพี่มีตาตาวัดนะพี่เนาะแล้วก็เขียนไว้ว่าปีหกสองแบบนี้สวยงามดีครับพี่เป็นรูปเหมือนหลวงเอ่อเป็นรูปถ่ายนะพี่เนาะอ่ารูปถ่ายนั่งคุกเข่าครับพี่มีปิดทองหนึ่งอันอย่างนี้พี่ๆลองดูตอกตาอ่าตอกโค้ดชัดเจนนะพี่เนาะอย่างนี้เอาสามร้อยบาท รูปถ่ายพ่อกวยเอาสามร้อยบาทครับพี่และมาถึงรายการขนาดใหญ่บ้างพี่ๆลองดูวันนี้มีพระบูชาสององค์นะพี่เนาะแล้วก็เอานี่ก่อนดีกว่า ลาภผลพูนทวีครับพี่ปลาตะเพียนคู่พ่อเต๋โคงทองวัดสามงามนครปฐมพี่ๆลองดูแบบนี้ปลาเงินปลาทองปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นางกวักนะพี่เนาะลาภผลพูนทวีพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหสวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลยโอ้โหดูคลาสสิกมากครับพี่นี่ลาภผลพูนทวีพี่เอาไป เอาเชือกคล้องก็ได้หรือเอาหาพวงกุญแจมาคล้องตรงนี้ก็ได้ครับพี่แล้วห้อยไว้ที่ห้างร้านหรือร้านค้าที่พี่อ่าประกอบกิจการอยู่นะพี่เนาะผมว่าชื่อดีครับพี่ลาภผลพูนทวีแล้วปลาตะเพียนนะพี่ ตะเพียนเงินตะเพียนทองพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ตะเพียนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสัตว์อ่าเป็นเขาเรียกนะพี่เป็น ปลานำโชคนะพี่เนาะให้โชคให้ลาภประมาณนั้นนะพี่เนาะลาภผลพูนทวีแบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วมีนางกวักนะพี่เนาะเอาไปติดห้างร้านพี่ๆเขาให้กวักเงินกวักทองให้กับห้างร้านพี่ๆเนาะพี่เนาะอย่างนี้พี่ๆลองดูหลวงพ่อเต๋ปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองแบบนี้เอาห้าร้อยบาท เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่แล้วรายการต่อมาพี่ๆเอาอะไรก่อนดี เอาพระพุทธก่อนดีกว่านะพี่เนาะเอาพระพุทธก่อนดีกว่านี่เลยครับพี่ เชียงแสนสิงห์หนึ่งพี่ๆลองดูสามขาเชียงแสนสิงห์หนึ่งสามขาสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วเชียงแสนหนึ่งสามขาสวยงามจริงๆครับพี่สวยๆแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับชอบไหมครับพี่อย่างนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าหล่อดินไทยเก่าปึ๊กเลยหล่อดินไทยเก่าปึ๊กเลยพี่ลองดูแบบนี้เนื้อหาโลหะโอ้โหดูเดี๋ยวขอขออภัยนะพี่นะ นี่ แน่นตับพี่แน่นตับครับพี่ลองดูหนักหนักแน่นแน่นแบบนี้พี่พี่ลองดูเชียงแสนสิงห์หนึ่งสวยๆพี่พี่ลองดูอย่างนี้หน้าตักเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาต ไม้บรรทัดผมก็ไม่ค่อยสะอาดอึ๊บเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเตรียมไม้บรรทัดแป๊บหนึ่ง อืม มันจะมองไม่เห็นขอเช็ดไม้บรรทัดแป๊บหนึ่งพี่ ขออภัยครับพี่ช้านิดนึงอ้าวได้แล้วได้แล้ว พอเห็นอยู่พี่พอเห็นอยู่อย่างนี้นะพี่เนาะนี่ หน้าตักประมาณ หนึ่งจุดห้า หน้าตักประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วเนาะพี่เนาะโดยประมาณอย่างนี้ครับพี่นิ้วครึ่งอะพี่หน้าตักนิ้วครึ่งแบบนี้สวยงามดีครับพี่ผมว่าเอาไปตั้งไว้ที่บ้านได้นะพี่เนาะห้างร้านเล็กๆก็ได้พี่ไม่ต้องใหญ่มากแบบนี้สวยงามดีโอ้โหเก่ามากเลยพี่เก่าสวยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เชียงแสนสิงห์หนึ่งสามขาแบบนี้ตั้งได้พี่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมก็ตั้งให้ดูแล้วนะพี่เนาะตั้งไว้ให้ดูเรียบร้อยเลยอย่างเงี้ยพี่ตั้งได้พี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนี่เลยพี่นี่ ตั้งได้ตั้งได้พี่ไม่ต้องกลัว ตั้งได้ครับพี่ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องห่วงครับพี่ตั้งได้นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีอย่างนี้เอาแปดร้อยบาท เชียงแสนสิงห์หนึ่งสามขาพี่ๆลองดูเอาแปดร้อยบาทเท่านั้นครับพี่และรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่นี่โอ้โหหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่ๆลองดูปฐมนามหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงพี่ๆลองดูแบบนี้พระบูชาหลวงปู่เอี่ยมสวยงามจริงๆพี่หน้าตักเท่ากันเลยผมว่าเนาะ หนึ่งจุดห้า ขนาดเล็กขนาดบูชาประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามจริงๆครับพี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีสลักไว้เรียบร้อยสวยงามพี่ๆลองดูครับพี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีใต้ฐานมีหลวงปู่เอี่ยมเป็นพระบูชาองค์เล็กอีกหนึ่งองค์อยู่ใต้ฐานแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามมากๆครับพี่ผมบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆครับพี่หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีแบบนี้เอาหกร้อยบาท ปู่เอี่ยมสะพานสูงเอาหกร้อยบาทเท่านั้นครับ เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่วันนี้เช้าวันเสาร์แบบนี้ อี พี สองร้อยสามสิบสอง น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วเอาซูมออกให้ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างวันนี้นี่เลยพระเยอะพอสมควรพี่ๆลองดูชอบรายการไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยครับพี่วันนี้น้องจะไปไวนิดนึงนะพี่น้องก็ไม่ถึงเอาไวแล้วพี่ไปสามสิบนาทีแล้วเอ้าวันนี้ไม่รบกวนเวลาพี่ๆแล้วนะครับพี่ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับแล้ววันนี้เช้าวันเสาร์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขเงินเงินเงินทองไหลมาเทมานะพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่ๆครับเอาวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ